นิดหนึ่งเพื่อให้มันชัดเจนมากขึ้น
อาจารย์เด่นครับ
ครับผม
Dodge and Burn เนี่ย ไม่รู้ว่า มีคนเข้าใจไหมว่ามันมาจาก
burn คือเผาครับ
ฟิล์ม มาจากฟิล์มนะครับ
มาจากฟิล์มครับ
ครับ
เป็นภาษาฟิล์มเลยครับ
เขาเรียกบัง
แต่ก่อนเขาต้องเผาฮะเผากระดาษให้ความเข้มมันดำขึ้น
บังกับเผา Dodge ก็คือบังครับบัง
ใช่ครับ
ก็บังก็คือเอามือไปบังมันไว้
แสงมันก็จะไม่โดน
แต่มัน
พอไม่โดนน้ำยาที่ทำปฏิกิริยาที่น้ำยาไวแสงทำปฏิกิริยาเนี่ยก็จะน้อยลงทำให้ contrast ตรงนั้นอ่อนขึ้นหรือสว่างขึ้น นะครับ จริงๆแล้ว Photoshop ชื่อบอกเลยนะครับ จริงๆแล้วศัพท์ประเภทนี้คือมาจากฟิล์มหมด นะครับ โอเค วิธีจะเอามาใช้ก็เหมือนเดิมครับ ลบครับ นะครับ โอเคนะครับ Dodge and Burn ผ่านไป ผมจะผ่านค่อนข้างเร็วนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรอีกเยอะแยะที่น่าที่จะต้องแนะนำกันนะครับ โอเค ผมไป
ใช่ครับ
เรื่องของ Soft Light นะครับ Soft Light Technique เรื่องนี้จะลึกขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือการผสมหรือการเอา layer 2อันเนี่ยมาผสมกันเนี่ย สมมุติว่าผมเปิดไฟล์เดิมนะครับ ภาพเมื่อกี้ Copy หมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับ
งั้นผมขออนุญาตเปิดนะครับ ผมขออนุญาตเปิดดีกว่า
ไฟล์เดียวอะ ฮะ อ๋อเหรอ แล้วผมกดอัพถึงไม่ได้ ก๊อปใหม่
5427 โอเค ชิ
มีอันเดียวปะ ไปขอก๊อปข้างหน้าไหม
ได้รูปน้องเข้ามาหนึ่งรูป
ใครมีบ้างครับ
เอาว่าผมปรับ exposure ขึ้นนิดนึงแล้วกัน
อืมพี่พลมีไหม ขอก๊อปหน่อยครับพี่ เดี๋ยวเรานี่แบบเหมือนเป็นหมู่บ้านเอื้ออาทร
ครับเสร็จแล้วผมก็ Open Image ปกติ
อยู่กันเป็นกลุ่ม
แต่ไฟล์นี้ผมยังไม่ได้ปิดนะครับ เผื่อเราจะใช้ได้อีก
เอื้ออาทรจริงๆ
โอเค มาภาพนี้
สองล่างมี สีฟ้า
ในส่วนของ Soft Light Technique คืออะไรนะครับ อ่ะ เปิดภาพนี้หมดหรือยังครับ
ครับ คน ยังครับ คุณอัพนะครับ
543
ตัว plugin ของ Nik Software นี่ลงกันหมดยังครับ เราหมดแล้วเนาะ วันนี้ก็สนุกครับ วันนี้พอเราใช้เป็นแล้วเราจะขี้เกียจขึ้นมาทันทีครับ อะไรเราใช้ plugin อย่างเดียว
คือผมงง
ขอบคุณครับพี่เอครับ
ห้ามคิดดึงเข้ามาที่ Photoshop อย่า double click ครับ
น้าเด่นครับ
ครับผม
ไฟล์ Nik Software ยังมีบางท่านไม่ได้ลงครับ
ฮะ
ยังมีบางท่านไม่ได้ลงอยู่ Nik Software
มีมาแต่ไม่ได้ลง
ไม่มีไฟล์ด้วยไม่มีโปรแกรม
ของ
เฮ้ย
PC หรือ Mac
ไฟตก
เอ้ย PC PC ขอโทษครับขอโทษครับ โอ้ครับ ขอโทษครับ
โอเค ผมเปิดรูปนี้มานะครับ ผมจะใช้เทคนิค ผมเรียกมันว่า soft light นะครับ soft light technique soft light technique คืออะไร การที่จะเอาไฟล์ 2 รูปนะครับ ผม Ctrl J นะครับ หรือ Command J เพื่อจะ Copy Layer 1 ตัวนะครับ Blend นะครับ Blend Mode Blend Mode คือสิ่งที่ผมจะพูดต่อไป Blend Mode คือการผสมไฟล์ 2 ตัว นะครับ เป็นไฟล์เดียวกัน 2 ตัวหรือคนละไฟล์คนละไฟล์ก็ได้ เอามาผสมกันโดยที่ Blend Mode ก็คือการ คัดเลือกว่าจะให้เห็นอะไร หรือจะเอาอะไรไปผสม อย่างเช่น เอาส่วนของไฮไลท์ไปผสม เอาเฉพาะสีผสม เอาเฉพาะความ shadow ผสม นะครับ ได้หมด เพราะฉะนั้นผมตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เสร็จปั๊บเราจะเห็น Blend Mode ที่เป็นหลาย ๆ ตัวนะครับ ผมเริ่มจาก Soft Light ก่อนนะครับ Soft Light ตัวนี้ เอาผมเริ่มใหม่นะครับ ผม Copy Layer 1 ตัวนะครับ ไฮไลท์ที่ Layer 1 แล้วก็ไปที่ Soft Light แล้วกดนะครับ เห็นไหมครับ อะไรเกิดขึ้น นะครับ contrast ของภาพจะเยอะขึ้น ขอทวนอีกทีนะครับ โอเค งั้นผมลบ layer นี้ทิ้งเลยนะ ผมเปิด1 layer นะครับ เปิดภาพขึ้นมา 1 ตัว เสร็จปั๊บผม Copy Layer 1 อันนะครับ โดย Ctrl J หรือ Command J Command J ใน Mac นะครับ แล้วก็ Ctrl J ใน PC เราก็จะได้ Layer 1 1 ตัวที่โผล่ขึ้นมา แล้ว Blend Mode คือ Normal นะครับ ลองเลือก ลองกดที่ Normal นะครับ แล้วเลือก Soft Light ปุ๊บ นะครับ เราจะเห็นได้ว่า Soft Light ตัวนี้ มันทำให้ Contrast มากขึ้น สีสันจัดจ้านขึ้นนะครับ เราสังเกตอีกนิดนึงนะครับถัดจาก blend mode ตัวนี้มันจะมีคำว่า opacity นะครับเป็น 100% นะครับผมกดตรงนี้มันจะเป็นมืออย่างนี้นะครับผมกดแล้วผมลากมาทางซ้ายนะครับสังเกตว่าตัวเลขมันลดลงเห็นไหม แล้วดูเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นกับรูปเราฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดผมเริ่มสักประมาณผมเลือกสักประมาณสัก60แล้วกัน นะครับผมลองซ่อนอันนี้ดู เห็นไหม ถ้าใครสักคนหนึ่งบอกว่ารูปนี้ใช้ curve ในการปรับ ผมบอกว่าผมใช้ curve ก็ได้แต่ว่าถ้าผมใช้ soft light ผมว่าผมคุมได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้น การใช้ Blend Mode Soft Light เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากแล้ว เหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าผมอยากจะได้ในส่วนที่ผมต้องการแล้วผมไม่อยากได้ในส่วนที่ผมไม่ต้องการผมก็ลบมันออกครับ โอเคนะครับผมนี่ลบเก่งมากนะครับ บางอย่างลบได้นะครับบางอย่างลบไปอาจจะเสียชีวิตได้นะครับต้องเก็บไว้ก่อน ผมคงไม่ต้องบอกว่าลบอะไรไปนะครับ ชึบประมาณนี้
เบนสมองนี่ไง
อ่ะลองดูเห็นไหมฮะ
สอบไป
ความเป็นความสีทองที่ผมจะอิ่มขึ้นนะครับนี่คือสีปกตินะครับ นี่คือ soft light เทคนิค
จบครับ
นะครับ
กวน แล้วก็ลบ
โอเค นี่อาจจะมีใครสักคนหนึ่งถามว่าเมื่อมี layer 2ตัวผมจะรวม layer ตรงนี้ได้ยังไงนะครับก็เราไปที่ layer ตรงนี้นะครับ แล้วก็ merge visible ก็ได้ครับนะครับคือ visible คืออะไร visible ก็คือตาตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามี5 layer แต่ว่า จะมี layer หนึ่งที่เราเอาตาตรงนี้ออกปั๊บเนี่ยมันก็ไม่โดนรวม นะครับตอนนี้ก็รวมเข้าไป ผม merge visible แล้วกัน ปุ๊บก็รวมกันก็กลายเป็นไฟล์นี้นะครับเป็นไฟล์หนึ่งไฟล์ โอเค ทันนะครับโอเคทีนี้สังเกตได้ว่า ตาตรงนี้ มันมืดไปนิดนึงตอนที่เราใช้ soft light นะครับรายละเอียดของส่วนตาเนี่ยมันจมไปนิดนึงโอเคผมใช้วิธี นี้ครับ เราจะทำให้สว่างทำได้ยังไง ใช้ curve ได้ไหมได้ ใช้ bevel ได้ไหมได้นะครับใช้ dodge ได้ไหมได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้อะไรนะครับแต่ว่าผมเริ่มจากตาก่อนผมจะทำตาตรงนี้ ให้น้องเขาเนี่ย blink ขึ้นมา เทคนิคผมอาจจะเป็นเทคนิคที่ไม่พัฒนาเลยนะครับ แต่ผมก็ใช้มานานแล้วนะ โอเค ผมเลือกที่ mask ตัวนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดให้มันไฮไลท์เข้าไป ปึ๊บ นะครับ แล้วผมก็ select brush ของผมเนี่ยให้พอดีกับตา ผมเลือกอันนี้ดีกว่า ผมเลือกที่เป็นพู่กันนะครับ
ใช่ไม่ใช่ละ เมื่อกี้เห็นไม่ใช่อย่างนี้
ผมเลือกที่ประมาณ 50% ก่อน
เดี๋ยวเมื่อกี้
ผมเลือกประมาณ
น้าเด่นครับ
ครับ
ขออีกรอบครับ
ขออีกรอบนะครับ
ไม่ทันครับ
โอเคครับ จัดไปครับ อ่ะ ผมอันดับแรกเลย ผมเลือกที่ brush นะครับ
บัตร
ที่ brush ตัวนี้ก่อน
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วผมกดที่ mask
มาร์ค
มาข้างล่างเนี่ยครับ นะครับ เสร็จแล้วผมเพิ่ม opacity สักประมาณ 50% นะ ผมเพิ่ม 50% ปั๊บ ผมระบาย สังเกตว่าระบายเนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ยครับ อย่าไปสนใจครับ
อ๋อเข้าใจละ ข้างล่างนะ
โอเค ผมเคยพูดกับคุณหมอปิยะว่าเรื่องตาสีแดงเนี่ยมันจะมีอะไรสักอย่างนึงมันที่มนุษย์ต้องเป็นตาสีแดงใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็นสัตว์จะเป็นตาสีฟ้าหรือสีเขียว
อ่า สีแดงเนี่ยจะมีอยู่ในไพรเมทหมายความว่าตระกูลลิงตระกูลคน จะให้คือน้ำในตาเนี่ยครับ
อ่าฮะ คนละสีกันมันคนละสีกัน
มันจะสะท้อนเป็นสีแดง ในงัวควายหรือสัตว์ที่กินพืชจะให้สีเขียว
โอเค เป็นเกร็ดความรู้นะครับ จริงๆแล้วผมก็ ชอบในเรื่องประเภทนี้ครับ รู้ทีละนิดทีละหน่อยก็เอามาต่อๆกัน โอเค หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เมื่อระบายเสร็จแล้วนะครับ เรากด mask ตัวนี้ออกครับ กดปึ้งนะครับ สังเกตว่ามัน มีรูปเป็นรูป select เกิดขึ้น เห็นไหม
ของเรา
select แล้วก็ผมขออนุญาตนะครับ ไปที่ selection ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไป invert ชึบ
เป็นสี
มันก็จะ select แค่ตา ถ้า select แค่ตาปั๊บ
นอนไม่ผิดคน
โดยธรรมชาติเลยเนี่ย ผมจะใช้ image adjustment ผมไป level แล้วกันนะ
มันวิ่งเลย
ผมปรับ shadow ไม่ได้ ผมปรับ highlight เห็นไหมผมปรับอาจจะเห็นความแตกต่างแล้วล่ะนะครับ แต่เรายังไม่ได้กดโอเค มันมีเทคนิคพิเศษอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ตรง Channel ตัวนี้ที่เป็น RGB นะครับ ผมเลือก green แล้วกัน นะครับ ผมเลือก green แล้วผมปรับ Shadow ขึ้น เอ้ยผมปรับ Mid Tone ขยับ Mid Tone สังเกตไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้น สีของตานางแบบจะเปลี่ยนไปครับ
แต่ต้องเปลี่ยนวิธี
ถ้าผมทำได้จริงนะครับรับรอง Big Eye ขายไม่ออกครับ อ่ะน้ำเงินก็ได้อ่ะ ปึ๊บผมกดโอเคนะครับปึ๊บ แล้วผมก็กด select ออกโดยการ select แล้วก็ deselect นะครับปึ๊บ นี่ตานางแบบผมสวยมาก น้องเขาอาจตกใจว่าเมื่อเช้าไม่ได้ใส่ Big Eye เขาสีนี้นี่นา ซึ่งตรงนี้เป็นเทคนิคที่เปลี่ยนสีตานะครับแต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแค่สีตาไงเราสามารถเปลี่ยนเป็นสีเสื้อผ้า สีอื่นนะทำให้อ่อนให้แก่สีต้นไม้ ได้ทุกอย่างครับ เอาไปปรับใช้เอาเพียงผมแค่เปิดประตูว่าทำอย่างนี้ได้ นะครับแล้วก็ลองเอาไปใช้อย่างอื่นดู ทีนี้ผมพลาดตรงไหนผมพลาดที่ผมทำที่ไฟล์ต้นฉบับ เพราะฉะนั้นผมจะย้อนกลับไปก่อน นะครับผมจะย้อนกลับไปที่ตรงนี้ นะครับแล้วผมก็ Ctrl J นะครับแล้วผมก็จะทำ อุ้ยไม่ใช่
ทำไมเป็นน้ำเงิน ตาน้ำเงิน
Ctrl J ก่อน Mask ผมจะทำเหมือนเดิมนะครับ
ทำไมมันไม่เยอะหรอ มีคนเอามาอีกอะ มีคนเอา Photoshop มาอยู่วะ เมื่อกี้เห็น
ทันใช่ไหมครับ
ทันครับ
สมมุติว่าผมทำตาของน้องเขาเป็นสีเนี้ย ที่ก็ พยายามที่จะเปลี่ยนตัวหนึ่งก็ผมก็ใช้ยางลบลบครับ <laughs> ยางลบทุกที ลบให้เป็นธรรมชาตินิดนึง เห็นไหมครับ แล้วผมก็รวม layer นะครับ รวม layer โดยการกด Ctrl Shift แล้วก็ตัว E ก็ได้ครับเป็น shortcut นะครับ Ctrl Shift Ctrl Shift แล้วก็กดตัว E นะครับ3ตัว
Ctrl Shift T T อ่ะรวม layer
โอเค ครับ หายไปตันหายไปตันฮะ ฮะ อะไรนะ หลายคนอยู่ใช่ไหมงั้นผมเริ่มใหม่เลยนะ โอเค ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันผมย้อนกลับมา โอเคนะครับผมเปิดรูปนี้โดยที่ผมจะใช้ mask นะครับใช้เทคนิค mask เพื่อที่จะเป็นเทคนิค quick mask นะครับ เทคนิค quick mask เพื่อจะทำให้ตา สว่างขึ้นนะครับเปลี่ยนสี อะไรทำนองนี้นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้กับอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนสี ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับตัวนี้ก็คือว่าสมมุติว่าผมถ่ายมาเมื่อกี้มีคนหนึ่งที่เอารูปไปให้ครูหมอดูว่าถ่ายมาปั๊บแล้วบอกว่าครูหมอบอกว่าอันนี้มันกวนสายตาคือมัน impact มากกว่าตัวแบบ จะทำยังไงนะครับผมใช้บ่อยมากก็คือใช้ Quick Mask นะครับแล้วผมลดความสำคัญจากสีมันลงมา ผมลด saturation มันลงมาแล้วก็ให้มันหายไปแต่ว่าไม่ได้ลบมัน ผมแค่ลดความสว่างสดใสของสีมันเพื่อให้ไม่แข่งกับแบบเท่านั้นเองอันนี้ก็จะช่วยได้ นะครับ โอเค ต่อไปนะครับผม Control J หรือ Command J ใน Mac นะครับ Control J ใน PC เพื่อจะสร้าง layer 1อัน โอเค ทันไหมครับ ทันนะ ต่อไปผมกดที่ Mask นะครับแล้วผมเลือกที่ Brush ผมเลือก Opacity 50% Brush ประมาณ 100 นะครับ แล้วผมก็ระบายไปที่ตา
ยังก๊อปอยู่เหรอ รออะไรเนี่ย อ๋อทำอีกรอบ
นะครับ ตาน้องก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วผมก็กด mask ออก พอกด mask ออกปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็น selection แบบนี้ นะครับ ต่อไปผมใช้ selection แล้วก็ invert เพื่อให้เลือกที่ตาตัวนี้ โอเค ต่อไปผมไปที่ image adjustment แล้วก็ level ผมก็จะเลื่อน นะครับ ส่วนที่ผมต้องการ ให้มันสว่างขึ้นก่อนโดยที่ผมยังไม่ยุ่งกับสีนะผมให้สว่างขึ้นก่อน
เน้นตัว
เสร็จแล้วตรง Channel ตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนว่า RGB นะครับ ผมก็เลือกเป็นสี Blue แล้วกัน แล้วผมก็ปรับมันขึ้นไป แล้วผมก็โอเค
ตาน่ากลัวมาก
จริงๆแล้วเลือกเป็นสีไหนก็อาจจะแล้วก็ deselect นะครับ deselect ก็ไปที่ selection แล้วก็ deselect ตัวนี้ จึ๊บ เห็นไหมฮะ เรากดดูว่าตามันจะสว่างขึ้น
แล้วก็ลบ
โอเค
พอมันช้า
ทันนะครับ ผมว่าเรา พักกันสัก 5 นาทีดีกว่า รู้สึกจะหาวๆแล้ว ยืดเส้นยืดสายกันนิดนึง มีใครอยากร้องเพลงไหมครับ ถ้าร้องเพลงผมก็ขึ้นมาร้องนะ จะได้ตื่นเต้นกันนิดนึง <laughs> โอเค งั้นพักขอพัก 5 นาทีครับ
แล้วไม่ได้เพลง เพลงว่าเก่า